สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าพี่น้องเบิดสุขุทุกคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอนนท์พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับบรรยากาศยามแลง <laughs> มื้อนี้ก็พิเศษในจักหน่อยพี่น้องมื้อนี้มีข่าวดีเนาะก็ต้องขอขอบคุณป้าฮักทางเยอรมันหลายๆเด้อที่ ฝากเงินมาช่วยสร้างบ้านเนาะก็เพิ่นก็ส่ำแม่ผู้หนึ่งช่วยเหลือช่วยสร้างบ้านตั้งแต่ตอนเราเริ่มเนาะจนสิแล้วแล้วก็ยังเพิ่นก็ยังทยอยช่วยเหลือมาตลอดก็ต้องขอขอบคุณป้าหลายๆเด้อขอให้ป้า
ฝากเงินมา โดย แม่น
กับน้องชายก็อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะก็
โดย
ก่อนอื่นก็ต้องขอให้สุขภาพป้ากับน้องชายแข็งแรงเด้อก็ให้ วิตพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะให้วิตให้พ้นจากโควิดคือช่วงนี้ก็คือฮู้แล้วพี่น้องเนาะ อ่าโควิดกำลังระบาดก็ขอให้ป้ากับน้องชายรักษาสุขภาพนี่เด้อไปไสมาไสก็
แม่นช่วงนี้โควิดระบาด อืม
อันอยากดูแลตัวเองแล้วก็ป้องกันเนาะก็ทุกคนนำ เอฟ ซี หมดซุผู้ซุคนก็ป้องกันแล้วก็รักษาตัวเองให้ได้พี่น้องเด้อช่วงนี้ก็โควิดกลับขึ้นมาระบาดอีกรอบหนึ่งก็ถือว่าหนักกว่าเก่าอยู่พี่น้อง <laughs> ก็
ลูกก็ได้ไปเอาเงินมาแล้วเด้อป้า
เอามาแล้วก็พอดีเอาเป็นเงินเงินกีบเด้อเพราะเป็นเงินยูโรมันยากเนาะเพิ่นก็ได้ฝากมาเป็นจำนวน
แม่น ใช้ยากอยู่บ้านเรา
หนึ่งพัน ยูโร หนึ่งพัน ยูโรเต็มเลย ก็ได้ไปเอาก็ไปเอาเป็นเงินกีบเพราะว่า เงินกีบบ้านเรามันใช้สบายเนาะถ้าเอาเป็นเงินยูโรมามันสิซื้อเครื่องซื้อของยากเพราะเราต้องซื้ออุปกรณ์ที่เราสิเอามา
แม่น
สร้างบ้านก็ส่วนก่อส่วนหยังเนาะห้องครัวหลังบ้านก็ถือว่า สำเร็จแล้วแหละก็ที่เหลือเราก็ยังสิเอามาโบกเนาะ เงินก้อนนี้ที่ที่ป้าเพิ่นฝากมาให้ก็บ่กุ้งก็สิเอามา
แม่นสิโบกสิสาบพี่น้อง
มาโบกโบกผาเพราะว่าโบกผามันก็ต้องใช้งบประมาณหลายเนาะ เพราะว่าเราต้องโบกด้านนอกด้านในแล้วก็ เก็บรายละเอียดพี่น้องมันเป็นงานละเอียดมันก็ต้องใช้เวลาในจักหน่อย ก็ วันนี้ก็บ่กุ้งสิให้สามิงเนาะเป็นคนเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งด้านหลังเพราะว่าสร้างเพิ่นก็กำลังกำลังก่อพี่น้องกำลังเฮ็ดไปอยู่ก็คาดว่ามื้ออื่นก็น่าสิสำเร็จเสร็จสิ้นเนาะสามิง ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน
แม่นพี่น้อง บ้านเฮาทางด้าน ห้องน้ำก็แม่นเพิ่นได้ก่อขึ้นแล้วแหละพี่น้องทางด้านนี้ แม่นใช้บ่อแก้วสองแถว เป็นจั่งใดพี่น้องงามอยู่บ่จ้า ด้านนี้แม่นแล้วแล้ว
มื้ออื่นถือว่าสำเร็จนะ
งามเนาะพี่น้องบัดเพิ่นก่อขึ้นแล้ว
นี่ก็อีก ความหมาย อีกหนึ่งแบบ
เบิ่งด้านหลังบ้านอีก ด้านหลังบ้านก็แม่นใส่อีกสองแถวบอกแก้วเฮา แถวละสิบสอง อัน ยังบ่หลายใส่ ดินบล็อกอีกก้อนหนึ่งสองก้อนก็แม่นแล้วพี่น้องทางด้านหลังบ้าน บ่กุ้งเฮ็ดหยังเด้ เก็บอันนั้นออกบ่
เก็บ เก็บขี้นี่ออก
เก็บขี้
ขี้เจียว
ดินจี เก็บแล้วก็เทเทพื้นเนาะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่สิ สิเอาผาลงนี่ผาลงปิด
โอ้
นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างเพิ่นกำลังอันนะใครพอ พี่พอกำลังอันนะ
พอเพิ่นกำลังมัดเหล็กพี่น้อง
เฮ็ดหยัง เข้าแบบเข้าแบบมัดเล็กแล้วก็เตรียมสิเทผาแล้วก็มากวาดปิดไว้เลยแล้วก็สิ โบก โบกเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเนาะมันจึงบ่ส่งกลิ่นเหม็นพี่น้องแล้วก็บ่อนนี้คือสิบ่อนบ่อนใส่ถ่าน บ่อนนี้บ่อนใส่ถ่าน แล้วก็ดูดถ่านอากาศขึ้นไป
จ้ะ
ส่วนท่อนี่เฮากะ ลองแล้วพี่น้องอัน บนห้องน้ำเฮา เฮาลองแล้ว สร้างประเทศแล้วเฮาไปลองน้ำไหลจุดๆเลย
น้ำไหลแบบสะดวกสบายเลย
คือ ไหลสะดวกโอเคถือว่าผ่าน นี่แหละยังแต่มื้ออื่นให้อันนี้แข็ง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นหากะติดตั้งแล้วนะบล็อกแก้วมีแต่มื้ออื่นให้บล็อกแก้วมันแข็งตัวแล้วจักหน่อยเพิ่นก็สิก่อขึ้นไปปิดเลย
จ้ะ ปิดเลย
ก็ถือว่าสำเร็จแล้วก็ปิดฝาตัวนี้ แล้วก็เพิ่นเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแล้วก็ ถือว่าสำเร็จแล้วก็เพิ่นเฮาก็สิมาเว้าเรื่องงานต่อไปเนาะคืองานโบก
แม่นงานโบกงานสาบ
แต่ว่าให้เอาตัวนี้แล้วไปก่อนเพราะว่าให้ไปทีละขั้นตอน <laughs> เอาเดี๋ยวกูขอให้เรียกก่อน ให้เสียบเนี่ย
จ้า
เดี๋ยวก่อน
สบายดี
เออสบายดี
นั่งพักผ่อน
<laughs> พักผ่อนเมื่อยแห้ง
<laughs> สบายดีพ่อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสร้าง
สบายดี
สบายดีปูทอน
อ่ะสบายดี
<laughs> กำลังมัดเหล็กอยู่พี่น้อง
ช่างกับช่างจำเป็นด้วยนี่
ช่างจำเป็น
เป็น
ช่างหาเช้ากินค่ำบ่มีเงินแล้วจำเป็นมาเฮ็ด
เหมือนทางแท้
<laughs> นี่แม่นอันนั้นพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดไว้ปิดอัน คุ้มส้วมเฮา มื้อนี้น่าสิแล้วอยู่เนาะมัดเหล็ก อื่นน่าสิได้มาลุยงานต่อพี่น้องแม่นได้เท ตอนนี้ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วพี่น้องแดดบดเลย
อืม
อันนี้แม่นแล้วแล้วบ่ตัวนี้
ว่าจมเข้าไม่ให้ก็บ่มา
เออแล้วแล้ว
แล้วแล้วเนาะตัวนี้
เลยจมให้เลยยุ่น
แม่นฝาปิด
บ่อยู่บ่กลาดมา
คุ้มส้วม นี่สิแม่นตัวน้อยอันนั้นแม่นตัวใหญ่ พ่อกับหมู่เพิ่นก็ได้ช่วยกันมัดเหล็ก มื้อนี้ค่ำแล้วน่าจะบ่แล้วแหละพี่น้องมื้ออื่นจะมาเฮ็ดต่ออีก ก็น่าจะมื้ออื่นมื้อฮื้อก็น่าจะแม่นสำเร็จ
คนเพิ่นเขา
ทางบ้านเขาก็แม่นใกล้สิแล้วแล้วด้านห้องน้ำ อันนี้ติดใส่หลายๆกะเวลาเราเปิดพื้นเปิดไฟนะพี่น้อง มันก็สว่างงาม แต่ถ้ากลางเว้นเราบ่ได้เปิดไฟมันก็สว่างคือกันเพราะว่าเราใส่หลายๆ จะได้ประหยัดไฟ ใส่หลายก็งามหลายนะพี่น้อง <laughs> แม่นบอกบ่กุ้ง
หืม
ใส่หลายงามหลายเนาะบ่แก้ว
แม่นงามเลย โอเคแล้วพี่น้อง
ใส่ด้านหลังด้านหน้า
การที่เหลือพอเราเราโบกแล้วเรียบร้อยเมื่อโบกเรียบร้อยเราจึงมาใส่เส้นแล้วก็เข้าแบบตัวนี้ เป็นไม้ไม้เดียวนี้ อันนี้ไว้ทีหลังหมู่
แม่นเนาะ
เพราะเราต้องโบกลงอย่างจับเหลี่ยมเรียบร้อยเมื่อจับเหลี่ยมเสา เสร็จสับเรียบร้อยเราจึงจะมาลุยงานสุดท้ายตัวนี้ <laughs> ส่วนของขวานี้
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ็ดเวียกนำพี่น้องให้ให้สามีเป็นคน พาเบิ่งเด้อ
โอเคจ้าได้จ้า เบิ่งด้านนอกแล้วเข้าไปเบิ่งด้านในนำกันจ้าพี่น้อง ไม้ก็ยังบ่ทันได้เก็บเมียนคักซ้ำเด้อพี่น้อง ด้านเทิงก็แม่นช่างเพิ่นได้ก่อไปแล้ว มีแต่อย่างที่บ่กุ้งเพิ่นว่าเราถ่ายบ่แก้วมันแข็งจัง มาติดใส่ทีหลังอีก เพราะย้านมันเคลื่อนพี่น้องจักหน่อยสิบ่งาม นี่แม่นห้องน้ำเฮา อันนี้แม่นห้องน้ำพี่น้อง เข้าไปก็แบบ สว่างเลยนะเพราะใส่บ่แก้วแบบหลายๆอัน กลางเว้นก็บ่ยากเปิดฟืนเปิดไฟ ก็ยังบ่ทันเมียนคักเด้อก็อาจจะหกๆแหน่พี่น้อง อันนี้ก็แม่นช่างเพิ่นก็ได้ ก่อหัวส้วมก่อนพี่น้องส่วนเทพื้นแม่นเทน้ำหลัง เพราะว่าต้องได้เฮ็ดอันนี้ก่อน ก็ได้ทดลองถอกน้ำลงไปใส่เลยพี่น้องก็ไหลสะดวกสบายดี แม่นโอเค น้ำก็ไหล แบบ ไหลสะดวกดีเลยพี่น้อง แล้วจะมา เทพื้นน้ำหลังอีก ช่างเพิ่นก็เลยก่อแบบสูงๆขึ้นมาพี่น้องเวลาเราอันเทพื้นมันก็จะบ่ต่ำเนาะ นี่ก็จะเป็นทางด้านใน ยังจะเอาดินเข้ามาอีกพี่น้อง ยังต้องการดินเข้ามาอีก นี่แม่นด้านเทิงอันนี้ก็แม่น ช่องลม เฮาก็ยังสิได้ใส่ตะนางที่ๆมาใส่อีกพี่น้องย่านงู ย่านงูลิบเข้ามา ส่วนทางด้านนี้ก็แม่นโบกแล้วเบิดเฮาจังมาเฮ็ดทีหลังใส่ไม้พี่น้องเพราะคันสิโบกเลยนี่มันก็จะเปื้อนเนาะ <laughs> เปื้อนปูนหมดเลยเอาไว้เฮ็ดทีหลังสร้างเพิ่นก็เฮ็ดไปเทื่อละขั้นตอนเนาะเฮาก็ก็แล้วแต่สร้างเพิ่นเนาะเพิ่นถนัดอันใดก็ให้เพิ่นเฮ็ดตัวนั้นตะเวนเย็นแล้วพี่น้องตะเวนตกดินแล้วบ่กุ้งเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นก็น่าจะโบกโบกคุ้มส้วมเฮาก็พาให้เวียกแล้วไวๆพี่น้องไปดิไอ้หำ <laughs> น้องชายเพิ่นก็มาซอยหมดมื้อได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ได้อยู่ได้มาซอยอีพอตลอดเลยโอ้แม่นปิดเอาไว้พี่น้องโบกปิดไว้เลย
วัดอันนั้นแล้วก็ตัดเขียนนี่
โอ้
ทดลองเลยแบบน้ำไหลจกๆเลยนะได้ตัดออกอีกวะ
โอ้ฮะ
โอเคมาใส่ด้านนอกอีกบ่กุ้งขึ้นบ่เป็น <laughs> ระวังขาเจ้าเด้อนี่ก็ก่อนที่ใส่นี่ก็ได้ขุดลงเลือกเติบได้พี่น้องใส่ท่อนี่ก็เพราะว่า
มาแล้วผม
ดินเฮาหันมันค่อยไปทางนาเนาะทางด้านหลังบ้านมันจะเป็นเนินๆนะ
ไม่ดูเอาแล้วใช่ไหม
มันก็จะบ่ไหลเนาะต้องได้ขุดลงเลือกเติบโอ้เพิ่นเพิ่นเทเลยพี่น้องมื้อนี้เพิ่นว่าเมื่อค่ำก็อย่ามัน <laughs> เฮ็ดอันนี้แล้วเลยก็พอดีกระเทินเนาะพี่น้องอันเฮ็ดปลาไว้ก็พอดีเลยมื้ออื่นเฮาก็เอามาใส่เลยตอนนี้ก็ค่ำเติบแล้วพี่น้องอีพ่อกับช่างเพิ่นก็ยังพากันเฮ็ดเวียกอยู่มื้อนี้ว่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดนี่ให้มันแล้วก่อนฝาปิดส้วมเฮาแม่นสิเทให้แล้วเบิดเพราะว่ามื้ออื่นมาก็มีแต่คันแห้งก็แม่นได้ปิดเลยเนาะเพิ่นก็อยากให้เวียกแล้วไวๆบ่คุ้งเพิ่นก็ยังอันนั้นอยู่พี่น้องมันโบกหลุมส้วมเพิ่นสิโบก ຢ້ານນ້ຳຊຶມເອົາເນາະພີ່ນ້ອງ สามิงกาสิกลับไปแล้วพี่น้อง กลับไปเฮ็ดของกินลูกซะก่อน ค่ำแล้ว กลับไปหาน้องอานนท์ก่อน คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ก่อนลากันไปก็ขอขอบคุณป้าฮักหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆที่คอยช่วยเหลือครอบครัวน้องอานนท์ <laughs> ป้าเพิ่นก็ช่วยเหลือตลอดพี่น้อง เพิ่นก็ฝากเงินมาให้เฮ็ดทางด้านหลังครัวเฮา แล้วก็พอเฮ็ดแล้วก็แม่นจะได้โบกสาบอะไรพี่น้อง ก็แม่นเพิ่นก็ให้เฮ็ดให้มันแล้วทางด้านหลังบ้าน แล้วก็แม่นโบก งานต่อไปก็แม่นงานโบกพี่น้อง ก็ขอให้ป้าอยู่ดีมีแรงเด้อ ไปทำงานก็ขอให้ปลอดภัยเด้อป้าเด้อ ทั้งไปและกลับเนาะ แล้วก็พี่นำก็ขอให้เพิ่นปลอดภัยเนาะ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อ อยู่ดีมีแรง <laughs> คิดฮอดคิดถึงตลอดเนาะ ถึงว่าจะอยู่ไกลกัน <laughs> ทางพี่ก็รักษาสุขภาพคือกัน <laughs> ลาไปก่อนพี่น้อง อยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจทางช่องกุ้งบ่าวลาวน้องอานนท์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องลูกชายหน่อยเด้อ น้องอานนท์รัชนนท์ น้องคอนสวรรค์ เค สาม จ้า สบายดี สบายดี.